นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500ชาติ ผลชาดก ชาดกว่าด้วยความสามารถในการดูผลไม้ ในสมัยพุทธกาลนั้น ชนชาวอารยันได้ปกแผ่ความไพศาลแห่งอำนาจไปกว่าครึ่งชมพูทวีป มีโกศลรัฐเป็นมหาอาณาจักร และสาวัตถีเป็นนครหลวง สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับเจริญพระธรรมเทศนาชาดกเกือบ500พระชาติณเมืองนี้ นอกฤดูพรรษาหนึ่ง ก่อนที่เหล่าภิกษุสงฆ์จะออกจาริกไปเผยแพร่พระพุทธธรรมตามนิคมแว่นแคว้นต่างๆ ชาวพระนครก็มักกราบอาราธนาให้พระพุทธองค์เสด็จรับภัตตาหารที่บ้านเรือนตนอยู่ไม่ได้ขาด ครั้งหนึ่งทรงรับนิมนต์คหบดีเจ้าของสวนผลไม้ จึงเสด็จนำหมู่ภิกษุสงฆ์ไปตามการอาราธนานั้น ชาวสวนผลไม้จัดพระพุทธอาสนะให้พระพุทธองค์ประทับภายในเคหสถานของตนพร้อมกับพระเถระผู้ใหญ่
กราบอาราธนาพระสมณะโคดมและพระเถระผู้มีอายุเข้าในเรือนให้ข้าพเจ้าได้ถวายภัตตาหารอันประณีตบนพุทธอาฏและอาสนะสงฆ์เถิดส่วนพระภิกษุที่ตามเสด็จมานั้นข้าพเจ้าขออาราธนาท่านตามคนสวนของข้าไปอีกด้านของบ้านเถิด
เจริญพร
นิมนต์ทางนี้ขอรับพระคุณเจ้า กระผมได้จัดเตรียมอาสนะและภัตตาหารเอาไว้สำหรับพระคุณเจ้าแล้ว
สวนของท่านนี่ช่างร่มรื่นดีแท้
ขอรับพระคุณเจ้า
ที่นั่นเป็นสวนผลไม้อันร่มรื่นและเสนาะโสตด้วยเสียงนกน้อยขับขานชวนสำราญใจอยู่ทั่วบริเวณ
อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าที่อาสนะอันเรียงรายอยู่ในสวนผลไม้เพื่อรับภัตตาหารแต่บัดนี้เถิด
ครั้งนั้นภิกษุจากพระเชตวันมหาวิหารได้รับความสะดวกมิบกพร่องสิ่งใดทั้งอาหารคาวหวานน้ำมันหอมและผลไม้เลิศรสซึ่งดูจะเลิศกว่าสวนผลไม้ใดๆที่ได้ลิ้มลองมาจึงอดไม่ได้ที่จะถามความเป็นมาของผลไม้เหล่านั้นกับหนุ่มคนสวน
โยมผลไม้เหล่านี้โยมนำมาจากที่ใดกันเล่าใครเป็นผู้ดูแลหรือ
นั่นสิโยม ปกติธรรมดาในจำนวนผลไม้ต้องมีรสฝาดบ้าง ขมบ้าง เปรี้ยวบ้าง แต่ผลไม้เหล่านี้กลับมีรสหวานฉ่ำทั้งสิ้น
กราบเรียนพระคุณเจ้าทั้งหมดเนี่ยก็ได้คนดูแลสวนผู้นี้คอยดูแลเอาใจใส่มิได้ขาดขอรับ
โยมมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสวนผลไม้เหล่านี้เป็นพิเศษหรือถึงได้ออกมาหวานฉ่ำเช่นนี้ทุกผล
กราบเรียนพระคุณเจ้า กระผมไม่ได้มีเคล็ดลับอันใด มีแต่ความรู้เรื่องผลไม้ที่ตกทอดมาเท่านั้น หากพระคุณเจ้าสนใจ กระผมจักนำพาพระคุณเจ้าเดินชมสวนผลไม้ หลังจากพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเหล่านี้เสร็จแล้ว
ก็ดีเหมือนกันอาตมาก็อยากจะเปิดหูเปิดตารู้เรื่องผลไม้บ้าง
ความสามารถเป็นเลิศในการดูผลไม้นานาพันธุ์ไม่ว่าจะติดอยู่ปลายกิ่งบนต้นสูงลิ่วหรืออยู่ในร่มใบบังหากสายตายังมองเห็นก็จะบอกอายุสีกลิ่นและวิธีบริโภคได้ทุกอย่างเป็นที่เจริญปัญญาแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นอย่างมาก
โอ้โหผลไม้เต็มไปหมดเลยช่างออกผลอุดมสมบูรณ์ดีเหลือเกิน ไม่น่าเชื่อเลย
นั่นน่ะสิ โยมช่างเก่งสมดังคำที่ท่านคหบดีกล่าวไว้จริงๆ น่าทึ่งมาก เจริญปัญญาแก่พวกอาตมาโดยแท้
หาไม่ได้ขอรับพระคุณเจ้า กระผมก็แค่คนสวนธรรมดา หาได้เก่งกาจอะไรหรอกขอรับ
โยมเนี่ยช่างถ่อมตนจริงๆเลยนะ
ภิกษุบางกลุ่มอัศจรรย์ในความสามารถของคนดูแลสวนจึงเรียนรู้วิชาพิเศษนี้อย่างเพลิดเพลินโดยไม่ได้เก็บผลไม้กลับไปเป็นของขบฉันแต่อย่างใดกลับเป็นสุขในกุศลเจตนาที่ได้ชมความอุดมสมบูรณ์ของสวนผลไม้อย่างอิ่มเอิบใจจนได้เวลาพระพุทธองค์เสด็จกลับพระอาราม
วันนี้ต้องขอบใจท่านมากนะที่ช่วยให้พวกอาตมาได้เจริญปัญญากันอย่างมากจริงๆ
มิเป็นไรไม่ได้ขอรับพระคุณเจ้า เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าควรกระทำอยู่แล้ว
กระทั่งเมื่อเหล่าภิกษุตามเสด็จกลับพระเชตวันก็ยังมีบางรูปสนทนากันต่อในเรื่องความเก่งเป็นพิเศษของคนสวน
โยมหนุ่มคนสวนผู้นั้นน่ะช่างเก่งจริงๆเลยนะท่านดูแลสวนผลไม้ได้อย่างดีเยี่ยมแต่ละผลก็ดูสวยงามเลิศรสจริงๆ
ใช่ โยมหนุ่มคนนั้นเชี่ยวชาญเรื่องผลไม้รากไม้ซะเหลือเกิน ไม่เช่นนั้นคงไม่ปลูกผลไม้ให้ได้รสเลิศขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่ข้าก็คิดเช่นนั้นน่ะเหมือนพวกท่าน
ความเชี่ยวชาญในเรื่องการดูแลสวนผลไม้ของคนสวนหนุ่มเป็นที่ชื่นชมของเหล่าภิกษุที่ได้ตามเสด็จพระพุทธองค์ไปในครั้งนั้นจนนำกลับมาสาธยายเล่าขานพร้อมทั้งสรรเสริญแก่เหล่าภิกษุรูปอื่นๆที่ไม่ได้ตามเสด็จไปได้ฟังกันอย่างถ้วนหน้า
นี่ท่าน วันนี้ที่ข้าได้ติดตามพระพุทธองค์ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของคหบดีนั้นน่ะนะผลไม้ลูกสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยแถมรสชาติก็หอมหวานจริงๆไม่เคยพบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
จริงหรือท่าน
นี่ถ้าท่านได้เห็นกับตานะรับรองว่าท่านต้องชอบแน่ๆเลย
อะไรจะขนาดนั้นท่านพูดเกินไปหรือเปล่าเนี่ยก็แค่สวนผลไม้ธรรมดามีมากมายตั้งหลายสวนมันก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้น
แต่ที่สวนนี้นะไม่เหมือนกับที่สวนอื่นๆเลยนะท่านเพราะมีคนสวนหนุ่มที่มีภูมิความรู้เชี่ยวชาญเรื่องผลไม้เป็นอย่างดีไม่ว่าผลไม้ลูกไหนจะอยู่ที่ปลายกิ่งหรือสูงลิบลิ่วหรือว่าอยู่ในร่มใบบังหากสายตาเขามองเห็นแล้วล่ะก็เขาก็จะบอกได้ในทันทีเลยว่าผลไม้นั้นน่ะอายุเท่าไรรสชาติเป็นอย่างไรสีข้างในนั้นจะเป็นเช่นไรแล้วก็เหมาะแก่การบริโภคแล้วหรือไม่
โอ้โห ช่างน่าอัศจรรย์โดยแท้
มีคนมีภูมิความรู้เรื่องผลไม้เชี่ยวชาญขนาดนั้นเชียวหรือท่าน เรื่องเล่าดังนี้เมื่อสมเด็จพระพุทธองค์ทรงสดับก็มีพระกรุณาธิคุณให้ภิกษุทั้งหลายตระหนักถึงการใช้ความรู้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นทรงระลึกพระชาติครั้งเก่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอดีตก็มีผู้รู้เรื่องผลไม้และนำชีวิตคนจำนวนมากรอดตายมาแล้ว แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสผลชาดกด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณขึ้นดังนี้ ในกาลก่อนยังมีนายกองหนุ่มซึ่งคุมคน500กองเกวียนจากนครพาราณสีบรรทุกสินค้าไปยังต่างถิ่น การจัดขบวนดูรัดกุมเข้มแข็งยิ่งใกล้ป่าชายแดนก็ยิ่งดูระมัดระวังตัวมากขึ้น
หยุดก่อนทุกคน เรียกพวกเรามาประชุมกันให้หมดก่อนที่เราจะผ่านป่านี้กันไปเถอะ เหตุที่ข้าต้องให้กองเกวียนหยุดแล้วเรียกทุกคนมาประชุมกันทั้งหมดก็เพราะว่าป่าเขียวขจีที่กำลังจะผ่านเข้าไปข้างหน้านั้นน่ะเป็นป่าแห่งพิษบางชนิดมีพิษที่ใบ บางชนิดมีพิษที่ยางในกิ่งก้านหลายต้นมีพิษที่ดอกแม้เด็ดดมเข้าไปอาจหน้ามืดตามัวถึงกับบอดได้ข้าอยากให้พวกเราทุกคนน่ะระวังตัวกันเป็นพิเศษอย่าแตะต้องผลไม้หรือว่าพืชใดๆในป่าให้กินแต่อาหารเสบียงที่เราขนมาเท่านั้นหากใครมีข้อสงสัยให้มาถามข้าได้
เมื่อประชุมเสร็จต่างก็พากันกลับไปประจำยังเกวียนและปฏิบัติหน้าที่ของตน
นายท่านเขาสั่งอะไรไว้อย่าลืมเสียละไอ้หนุ่ม
แหม ข้าไม่ได้ตะกละหรอกนะเห็นแบบนี้ข้าก็กลัวตายนะเว้ยยิ่งนายสั่งกำชับแบบนี้ด้วยอย่าห่วงเลยนะ
กองเกวียนหลายขบวนเคยผ่านเข้ามาแต่น้อยรายจะผ่านพ้นประตูป่าออกไปยังเมืองใหญ่ได้เพราะมักเก็บกินผลไม้พิษที่จะผลิผลมากมายออกยั่วยวนอยู่ตลอดทาง แต่กองเกวียนที่มีนายกองหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดเป็นหัวหน้าขบวนนี้ก็สามารถผ่านดงพิษมาได้โดยสวัสดิภาพเพราะเขาผู้นี้ปฏิบัติตามคำสอนอันตกทอดมาของตระกูลอย่างเคร่งครัดและอบรมบริวารให้รักษาวินัยอยู่เสมอนั่นเองอันวิสัยปัญญาชนนั้นแม้ผ่านอุปสรรคมาได้ก็ย่อมระมัดระวังอยู่เช่นเดิม
เอ๊ ข้างหน้าเป็นดงมะม่วงน่าแปลกจริงๆหยุดกองเกวียนก่อนดีกว่าพวกเราหยุดขบวนก่อน
เมื่อนายกองลงจากหลังม้าแล้วจึงพูดกับมันว่า
เจ้าม้าเอ๋ยเจ้าเองก็อย่าเผลอใจเห็นแก่ความอยากล่ะ